คุณผู้ชมคะสำหรับการปรับตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนอกจากที่ผู้คนจะเร่งเรียนภาษาต่างประเทศกันแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษภาษาจีนรวมถึงคนไทยจำนวนหนึ่งนะคะหันมาใส่ใจเรียนภาษาพม่ามากขึ้นแต่อีกหนึ่งภาษาที่มองข้ามไม่ได้และกำลังเปิดการเรียนการสอนขึ้นในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพก็คือภาษาบาฮาซาค่ะที่พูดกันมากที่อินโดนีเซียและกำลังกลายเป็นอีกหนึ่งภาษาที่นักเรียนหวังว่าจะเพิ่มศักยภาพในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
Empat. Lima.
นักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตกลุ่มนี้กำลังเรียนภาษาบาฮาซาให้เป็นภาษาที่สามนะคะ เพราะประชากรอาเซียนกว่า สามร้อย ล้านคน หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของอาเซียนใช้ โดยเฉพาะอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และในอนาคตประเทศกลุ่มนี้จะเป็นชาติที่น่าจับตามองด้านการลงทุน เพราะมีความเข้มแข็งและเป็นแหล่งเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในภูมิภาคค่ะ
Paras
Puluh.
Puluh satu ribu.
One become six.
แม้จะไม่คุ้นเคยกับการนับธนบัตรของอินโดนีเซียที่ส่วนใหญ่ใช้เงินตั้งแต่หลักหมื่นถึงแสนรูเปีย แต่พวกเขาก็ตั้งใจและสนุกกับการเรียนภาษาที่สามค่ะ
Ribu.
Seratus enam enam
Enam.
Sepuluh seratus. Sorry, I can't breathe.
หลายคนที่เลือกเรียนวิชานี้เพราะต้องการติดต่อกับชาวต่างชาติในอาเซียน และมองว่าเป็นข้อได้เปรียบหากสามารถพูดได้หลายภาษานอกเหนือจากภาษาอังกฤษค่ะ
ได้ภาษาอีกภาษาหนึ่งแล้วก็พอดีว่ามีเพื่อนเป็นชาวอินโดนีเซียแต่เวลาสื่อสารมันต้องใช้ภาษาอังกฤษ แต่บางทีเขาบางทีเขาก็ยังไม่ได้ภาษาอังกฤษเหมือนกัน ถ้าเราได้ภาษานี้ก็อาจจะช่วยได้เป็นบางส่วน
ในปัจจุบันนะคะอาเซียนเริ่มมีบทบาทกับเศรษฐกิจเอเชีย แล้วก็โลกตามลำดับค่ะก็แล้วส่วนตัวหนูเองก็เรียนท่องเที่ยวโรงแรมด้วยค่ะก็คิดว่ามันจะมีผลต่ออาชีพในอนาคตค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์เตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตระบุว่าการสอนภาษาถิ่นของอาเซียนจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตที่ปลูกฝังด้วยการสอดแทรกเนื้อหาในหลักสูตรและอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายเพื่อผลิตแรงงานให้ตรงกับตลาดอาเซียนค่ะ หลักสูตรนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นให้สถาบันการศึกษามีส่วนช่วยผลักดันให้เยาวชนเข้าใจในวิถีอาเซียนที่จะมีผลกระทบในอนาคต สถาบันการศึกษาหลายแห่งเริ่มที่จะมีการเปิดหลักสูตรอาเซียนนะคะ อย่างเช่นการสอนภาษาและวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียนค่ะ แต่นี่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของวงการศึกษาไทยนะคะ แต่ว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือไทยนั้นจะมีการยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้ทัดเทียมกับนานาประเทศอย่างไร และหลังจากนี้ไทยจะมีการปรับตัวอย่างไรเมื่อมีการเปิดปิดภาคเรียนให้ตรงกับอีกเก้าประเทศในภูมิภาคอาเซียนค่ะ เพื่อให้เกิดความสอดคล้องด้านการศึกษาในภูมิภาคไทยจึงเตรียมเลื่อนเปิดการเรียนให้ตรงกับกลุ่มอาเซียน จากเดิมที่เคยเปิดภาคเรียนที่หนึ่งในเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม ก็จะเปลี่ยนเป็นเดือนกันยายนถึงธันวาคม และภาคเรียนที่สองในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคม ก็จะเปลี่ยนเป็นมกราคมถึงพฤษภาคม โดยมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำร่องในปีนี้ และคาดว่าจะเริ่มดำเนินการเปิดภาคเรียนตรงกันทั้งหมดทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งอาจปรับตัวด้านเวลาในช่วงแรก
ในช่วงปีแรกๆเนี่ยที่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 มีการช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยผมคิดว่าช่วงนั้นเนี่ยทางสถาบันการศึกษาเลยอาจจะหาหลักสูตรอะไรเข้าไปสอนในช่วงสามเดือนนั้นไม่ให้ไม่ให้ว่างนะครับเช่นอาจจะสอนเป็นภาษาก็ได้เอาภาษามาสอนเอาเรื่องของวัฒนธรรมมาสอนคือเป็นการสร้างความพร้อมไม่ให้เวลานั้นเสียไปโดยสูญเปล่าและหลังจากนั้นเมื่อมันเข้าระบบแล้วผมคิดว่ามันก็เดินของมันต่อไปได้ครับ
นี่จึงเป็นอีกส่วนที่สมาชิกอาเซียนต้องปรับตัวเข้าหากัน โดยเฉพาะการปรับพื้นฐานหลักสูตร ระยะเวลาเรียนให้เท่ากัน เพื่อป้องกันปัญหาการจ้างงาน และการรองรับวิทยาฐานะ ให้ทัดเทียมกับสากลมากขึ้น มณีนาถอ่อนพันนา ไทย พี บี เอส รายงาน
พูดถึงการปรับปรุงหลักสูตรของประเทศต่างๆนะคะในการปรับการเรียนการศึกษาให้เป็นแบบอินเตอร์เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนประเทศไทยการลงทุนไม่น้อยหน้าเลยนะคะและถือว่าลงทุนติดอันดับต้นๆแต่ว่าคุณภาพที่ออกมากลับไม่ค่อยทัดเทียมกับประเทศอื่นค่ะ ข้อมูลจากธรรมศาสตร์ Business School พบว่าค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาจากภาครัฐต่อหัวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากรายได้ของประเทศพบว่าไทยและเวียดนามลงทุนในทุกระดับชั้นเรียนเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคนะคะ แต่เมื่อจัดอันดับคุณภาพการศึกษาในอาเซียนกลับพบว่าไทยอยู่อันดับที่แปดซึ่งน้อยกว่ากัมพูชาและเวียดนาม ขณะที่คุณภาพการศึกษาประเทศอาเซียนเมื่อจัดอันดับโลกตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด พบว่าขณะที่ประเทศอื่นมีลำดับการศึกษาเพิ่มขึ้นไทยกลับมีอันดับลดลงตั้งแต่ปี คศสองพันแปด สำหรับนโยบายการศึกษาเริ่มที่ไทยมีนโยบายแจกแท็บเล็ตปรับปรุงคุณภาพระดับอุดมศึกษาเสมอภาคและเข้าถึงบรูไนเน้นคุณภาพระดับอุดมศึกษากัมพูชาเน้นภาษาจีนและอังกฤษอินโดนีเซียเน้นการเรียนรู้และความรู้พื้นฐานทางสังคมลาวให้การศึกษาอย่างเสมอภาค ขณะที่มาเลเซียเตรียมเปิดศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาคบูรณาการทางวิชาการอุตสาหกรรมเพิ่มการวิจัย ฟิลิปปินส์ตั้งเป้าหมายผลิตแรงงานตรงกับตลาดประเทศและโลก สิงคโปร์เน้นสอนน้อยลงนะคะ สร้างความเข้มแข็งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอนเทคโนโลยี และเตรียมเป็นสาขาสถาบันที่มีชื่อเสียง เป็นยุทธศาสตร์ของสิงคโปร์นะคะ ขณะที่เวียดนามต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางการอบรมและแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างประเทศค่ะ